มาแน่กองทัพรถยนต์ไฟฟ้า Great Wall เปิดตัวกระบะไฟฟ้าคันแรกที่ผลิตในเอเชีย และที่สำคัญคนไทยมีสิทธิ์ได้ใช้ด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลนะฮะ อดีตวิศวกรเคยทำงานที่ญี่ปุ่นและทำเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนฮะ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะฮะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยีและรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน ต้องยอมรับนะว่าทุกวันนี้ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนรถยนต์หรือซื้อรถเนี่ย เราก็ต้องมองในหลาย ๆ เรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคุ้มค่านะจ่ายเงินออกไป ได้สิ่งใช้ประโยชน์กลับมาดูแล้วมันจ่ายคุ้มกับเงินที่จ่ายไปเนาะเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างเฮ้ยจะเอาเป็นไฮบริดหรือปลั๊กอินไฮบริดหรือรถยนต์ไฟฟ้าไปเลยอันไหนดีกันแน่ไม่ใช่ซื้อมาแม่งเปลี่ยนเทรนตกเทรนไปก็ไม่เอาเนาะอย่างเรื่องสุดท้ายเรื่องของการออกแบบดีไซน์ที่มันขับแล้วดูแบบไม่ซ้ำกับใครดูแล้วเป็นตัวเองดูแล้วอินดี้อันเนี้ยคนก็ซื้อเนาะเราก็จะเห็นว่าจะมีค่ายรถยนต์พยายามจะปรับตัวเข้ามาแข่งขันนะอย่างค่ายญี่ปุ่นที่อยู่มาอย่างยาวนาน แล้วก็ยังมีค่ายเกาหลีนะฮะที่ก็เริ่มมาทำตลาดได้สักพักหนึ่งนะก็ถือว่าก็ได้กลุ่มลูกค้าไปกลุ่มหนึ่งฮะแล้วก็อย่างอีกค่ายหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ และกำลังมาแรงมากๆนะก็คือค่ายของจีน ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้จีนเข้ามามีบทบาทในกลุ่มรถยนต์ค่อนข้างมากนะฮะถ้าพูดถึงค่ายจีนที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดนะก็จะเป็นค่ายของ MG แต่ MG ก็บอกเฮ้ยพี่มันแบรนด์อังกฤษไม่ใช่หรอใช่มันเป็นแบรนด์อังกฤษฮะแต่มันเป็นของสัญชาติจีนนะเป็นกลุ่มนายทุนจีน แต่ก็ถือว่า image มันยังได้เรื่องของภาพลักษณ์ยังได้ของความเป็นอังกฤษอยู่นะฮะแต่ตอนนี้นะก็มีค่ายยักษ์ใหญ่นะพังงาดขึ้นมาเป็นมังกรเลยนะก็คือค่าย Great Wall ซึ่งกำลังจ่อว่าจะเข้ามาทำตลาดเมืองไทยนะฮะซึ่งบางคนก็จะติดภาพนะของจีนจีนแดงของห่วยหรือเปล่าดูแล้วแบบมันไม่เนียบไม่สวยนะแต่บางคนก็ติดตามข่าว Great Wall อยู่นะว่าเฮ้ยจีนวันนี้เทคโนโลยีมันล้ำมันเลยบ้านเราไปแล้วอ่ะเขาจะเอาอะไรมาทำตลาดบ้านเราบ้างเขาก็ลุ้นแล้วก็ติดตามก็เป็นว่าทั้งสองฝ่ายเขาก็รอลุ้นว่าถ้า Great Wall เข้ามาทำตลาดจะหน้าตาเป็นยังไงและเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมานะฮะก็มีงานมหกรรมยานยนต์ที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกนะชื่องาน Beijing International Automotive Exhibition นะฮะซึ่งเป็นงานที่เอามาโชว์เทคโนโลยีของรถยนต์ทั้งหมดนะเป็นงานที่ใหญ่อันดับ 1 ใน 4 ของจีนเลยนะโดยเฉพาะถ้าใครรู้ว่าวันนี้จีนเองเขาก็เป็นประเทศแห่งนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีเรื่องการขับเคลื่อนรถอัตโนมัติรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็เอามาปล่อยของมาโชว์นะฮะซึ่งมันอารมณ์คล้ายๆงานมอเตอร์โชว์บ้านเราเนาะก็คือเอามาโชว์เป็นคอนเซปต์นะให้รู้ว่าแบรนด์นี้คิดจะทำก็ทำได้มีแล้วนะและที่สำคัญนะฮะไม่พูดถึงแบรนด์นี้นะก็คือแบรนด์ Great Wall Motor ของเรานี่เองนะฮะซึ่งก็เป็นการเปิดตัวรถทั้งหมดนะแล้วบอกว่าทั้งหมดที่เปิดตัวไปเนี่ยมีลุ้นเข้ามาทำตลาดเมืองไทยด้วย แบรนด์ที่เข้ามาเปิดตัวเนี่ยก็จะมีอย่างรถกระบะแบรนด์ชื่อ GWM นะครับ Great Wall Motor นี่เองนะเราก็จะเห็นแบบกระบะ full size เนาะแล้วก็มีตัว Off Road เอามาโชว์นะครับมี Ora ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า มี haval ที่เป็นตระกูล SUV นะครับ แต่เวเขาไม่ได้เอามานะที่เป็นตัวพรีเมียมนะ แต่เขาบอกว่าเขาเปิดตัวแบรนด์ใหม่นะครับ ที่เอาเทคโนโลยีของ Great Wall นะฮะ บวกกับความหรูของแบรนด์เวนะฮะ เกิดเป็นกระบะไฟฟ้า ชื่อแบรนด์ Poer นะฮะ ในงานนะฮะทาง Great Wall Motor ก็ได้ขนทัพนะฮะรถยนต์ใหม่ๆของทั้งทุกค่ายในบนมือเนี่ยเอามาดูเอามาโชว์ให้หมดนะฮะต้องบอกว่าบางตัวนะบางคันเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะฮะคือเปิดเกิดที่งานนี้งานแรกเลย ซึ่งก็จะเป็นยังเป็นคอนเซปต์นะฮะดูได้ภายนอกอย่างเดียวนะ แล้วก็เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อให้เห็นว่าวันนี้แบรนด์ Great Wall เองเนี่ยใส่ใจแล้วก็ลงทุนเรื่องของการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีของรถเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะฮะเพราะเขามองว่าในอนาคตเนี่ยรถยนต์เนี่ยมันไม่ได้สนใจแค่พาเราจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเท่านั้นนะมันเป็นพวกพูดถึงเรื่องของการสื่อสารการติดต่อ 5G นะครับระหว่างรถเนี่ยบางทีเราใช้กล้องในการเซ็นเซอร์รถเราเห็นแค่รถคันหน้าแล้วรักษาระยะนะแต่บางทีข้างหน้านู้นสมมติรถใหญ่ๆบรรทุกมันบังเนี่ยแล้วเราจะเห็นได้ยังไงนะครับ มันจะช่วยได้ก็คือถ้ารถเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกับระบบการจราจรส่วนกลางหรือ Smart City ที่บางเมืองในจีนทำแล้วนะเขาก็ทำเพื่อเชื่อมต่อไว้แล้ว ฉะนั้นถ้าตัวรถมันมีเทคโนโลยีที่สามารถพูดคุยได้เชื่อมต่อได้นะ มันก็ช่วยลดความเสี่ยงเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนขับได้นะ อันนี้คือสิ่งที่ทาง Great Wall ก็ทำให้เห็นนะ แล้วก็เอามาให้ดูนะครับ และที่สำคัญนะพวกเทคโนโลยีพวกนี้นะครับเขาเอามาผลิตที่เมืองไทยด้วยนะครับ เพราะว่า Great Wall เองก็ซื้อโรงงาน General Motors ไปแล้วเนาะเขาจะมาเริ่มเอาตรงนี้มาผลิตบ้านเรานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจเนาะ น่าจะไปเริ่มผลิตขายเนี่ยประมาณ quarter 2นะก็ประมาณเดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 ปี 2021 ปีหน้านี้เองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะเขามองว่าเมืองไทยเนี่ยจะทำให้เป็น R&D Center นะครับ ก็คือ Research and Development เนาะพัฒนาและวิจัยเพื่อให้รถเนี่ยมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเอเชียหรือคนไทยมากขึ้นนะครับ เพราะต้องบอกว่า Great Wall Motor เองเนี่ยก็ยังใหม่กับตลาดไทยมากๆเนาะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามดึงคนเก่งๆ ในแต่ละวงการรถยนต์ที่มีความสามารถเขาก็ซื้อตัวไป บวกกับติดตามว่าคนไทยอยากได้อะไรอยากได้ออปชันไหนที่น่าจะดี เพราะในไลน์เนี่ยเขาเปิดเสนอเนาะใครอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมเสนอเข้าไปได้ ซึ่งอันนี้แหละผมมองว่ามันเป็นการที่เข้าใจตลาดไทยถ้าเข้ามาทำจริงๆ น่าจะทำได้ง่ายนะครับ และนอกจากในตลาดเมืองไทยแล้วนะฮะเขาคิดกันว่าจะให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการผลิตรถยนต์พวงมาลัยฝั่งขวาหรือ RHD Right Hand Drive นะฮะกระจายให้กับ 30% ของประเทศที่ใช้รถยนต์พวงมาลัยขวาอย่างแอฟริกา ออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียอีกด้วยนะฮะก็เขาเน้นสเกลเนาะถ้าจะผลิตต้องการให้ลดราคาถูกได้มันต้องผลิตปริมาณเยอะๆนะฮะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยคิดว่าจะทำได้ ซึ่งอันนี้เขาก็มั่นใจว่าเขาทำได้เพราะเขามีเทคโนโลยีเรื่องของแพลตฟอร์มนะฮะเขาจะมีตัวแพลตฟอร์มคล้ายๆของเชฟโรเลตชื่อคำว่าเลมอนนะครับที่แปลว่ามะนาวนะแต่ภาษาจีนจำไม่ได้นะเอาเป็นว่าเรียกเลมอนแล้วกันนะฮะก็คือ เป็นแพลตฟอร์มที่ตัวรถมี body วางไว้แล้วก็มีการยืดหยุ่นปรับนู่นปรับนี่ได้ก็ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยทุกยี่ห้อเนี่ยก็ใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน ก็ปรับรถยืดขยายนะครับ และที่สำคัญนะแพลตฟอร์มนี้นะไม่ใช่ใช้เฉพาะเครื่องสันดาปอย่างเดียวนะใช้ร่วมกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย น่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่นน่าดูนะบอกเลยว่าอันนี้ความล้ำนะและอีกอันหนึ่งนะอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เขาทำก็คือ Coffee นะฮะก็พูดถึงเทคโนโลยีในการเชื่อมต่อเพื่อความปลอดภัย IoT นะฮะก็พูดสื่อสารกับบ้านสื่อสารกับเมืองได้นะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่กำลังเข้ามานะครับทีนี้เรามาดูนะฮะเรามาดูรถยนต์ที่จะเข้ามาทำตลาดบ้านเราฟันธงชัวร์ๆเลยนะกลุ่มแรกนะก็คือกลุ่ม SUV แน่นอน นั่นก็คือเจ้าตัว F7 จะเป็นตัวเครื่อง 1.5 ลิตรนะเป็นเบนซิน ซึ่งตัว F7 เนี่ยก็จะดูสปอร์ตเรียวนะหลังคาจะเป็น roof ลงมานะผู้หญิงที่ต้องการแบบ SUV crossover ดูสปอร์ตดูหรูนะก็นี่เลยนะครับ haval F7 แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะก็คือเจ้าตัว H6 ซึ่งอันนั้นก็คือเครื่อง 1.5 เหมือนกันแต่ด้านในห้องโดยสารจะดูกว้างกว่านะครับความยาวตัวรถเนี่ยจะอยู่ประมาณ4เมตร60 เซนนะฮะซึ่งอันนี้ดูแล้วใหญ่มากนะมันจะดูยืดยาวดูมีพื้นที่กว้างขวางน่าจะตอบโจทย์กลุ่มผู้หญิง เพราะวันนี้นะต้องยอมรับว่ากลุ่ม SUV crossover ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงซื้อนะเปลี่ยนจากรถคันเล็กๆครับพอจอดได้มาเป็น SUV ย่อส่วนเพราะวันนี้ SUV เมื่อก่อนมันดูแพงเนาะถ้าเป็น crossover ราคาเอื้อมถึงคันไม่ใหญ่มาก ซื้อแม่งเลยสวย ใช้ประโยชน์ใช้สอยเก็บของได้เนาะและตัวหนึ่งนะที่เขากำลังเอาเข้ามาแล้วยังเป็นคอนเซปต์อยู่นะแต่มีแผนที่จะทำก็คือเจ้าตัว A01 อันนี้เป็นรหัสชื่อโมเดลที่เขาทำนะยังไม่มีชื่อรุ่นนะซึ่งก็จะเป็น SUV crossover ที่มีขนาดเล็กลงนะซึ่งอันนี้เขาก็ดูว่าเฮ้ยผลตอบรับเป็นยังไงเอามาตั้งเป็น feedback ให้ดู ก็ลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไง และอีกกลุ่มหนึ่งนะที่เอาเข้ามาทำตลาดในบ้านเราชัวร์ๆนะเพราะว่ากลุ่มนี้ยังถือว่าคู่แข่งยังน้อยเพราะมันเป็นกลุ่มใหม่ นั่นก็คือกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้านี่เองนะซึ่งถ้าเป็นของ Great Wall Motor ก็จะมีแบรนด์ Ora นะซึ่ง Ora ของเขาที่เอามาโชว์งานเนี่ยก็จะเป็นสไตล์รถไฟฟ้าขนาดเล็กนะดูสไตล์แบบมินิดู retro retro หน่อยนะก็จะมี Ora ที่ทำมาเป็นคอนเซปต์ทาสแมวชัดๆนะเอาเน้นว่าคือทำตลาดที่เป็นกลุ่มผู้หญิงที่เป็นทาสแมวว่าผู้หญิงอาจจะชอบแมวเนาะมีทั้งคอนเซปต์ชื่อ Good Cat นะที่ดูเป็นเลโทรแล้วก็มี Black Cat White Cat นะซึ่งแพลตฟอร์มตัวถังอะไรเนี่ยเหมือนกันเพียงแต่ว่าแยกการตกแต่งปรับออปชันให้มันต่างกันเนาะแล้วก็มีเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ Ora ES11 GT อันนี้ก็จะเป็นตัวที่จัดเต็มนะโชว์ให้ดูว่าเฮ้ยรถยนต์ไฟฟ้า Ora ก็แต่งได้ขั้นสุดประมาณนี้นะและอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือเป็นแบรนด์ใหม่ชื่อ Poer นะที่เป็นการเอากระบะ Great Wall เนี่ยมาประสานกับเทคโนโลยีของ WEY ที่เป็นขั้นสุดอย่างพวกรถยนต์ไฟฟ้า ระบบการตกแต่งฟังก์ชันข้างในเนี่ยเกิดเป็นกระบะไฟฟ้าขึ้นมานะ อันเนี้ยบ้านเราน่าสนใจเพราะบ้านเราชอบใช้กระบะกันนะกระบะของ Great Wall มันก็ดูบึกแล้วนะแต่อย่างว่านะมาแข่งกับแบรนด์เดิมที่เป็นเจ้าตลาดอย่าง Isuzu อย่าง Toyota เนี่ยอันเนี้ยแข่งยากเนาะที่ผมเคยพูดของเจ้าตัว MG Extender ว่าถ้าวันหนึ่ง MG ทำรถกระบะไฟฟ้าออกมาเนี่ยบอกเลยว่ามันจะฉีกมันจะเป็นอีกตลาดมันจะพลิกเกมเลยเนาะถ้าวันนี้ Great Wall ทำออกมาแล้วแล้วเอาเข้ามาก่อนอันนี้ผมมองว่าโคตรได้เปรียบนะน่าจะเริ่มตลาดเพราะว่าวันนี้กระบะไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยเจ้าแรกยังไม่มียังเพิ่งปรากฏตัวนะก็เนี่ยเห็นของ Great Wall เป็นครั้งแรกฉะนั้นถ้าเอามาทำตลาดบ้านเราและราคามันไม่แรงนะได้ยินว่าประมาณล้านกว่าๆยังไม่รู้ว่าถึงไทยเท่าไหร่นะใครบอกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเอามาทำกระบะแรงขับจะพอหรอบอกเลยว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยแรงบิด torque เนี่ยมหาศาลนะฮะมีโอกาสอยากให้ย้อนไปดูนะ Tesla Cybertruck เนี่ยไปลาก F150 เนี่ย F150 นี่โดนลากเลยเนาะเดี๋ยวผมว่าหลังเดี๋ยวผมจะมาเล่าเกี่ยวกับกระบะไฟฟ้าเป็นคลิปแยกให้ดูแล้วกันนะเพราะฝั่งอเมริกาเนี่ยตลาดกระบะเนี่ยก็แข่งกันดุเหมือนกันทีนี้พูดถึงว่ากระบะไฟฟ้าไอ้เจ้าตัว Power เนี่ยอันนี้150 กิโลวัตต์ฮะวิ่งได้ระยะทาง 405 กิโลเมตรซึ่งก็คิดว่าน่าจะเพียงพอในเบื้องต้นเนาะเดี๋ยวเขาดูนะว่าถ้าเอามาขายเมืองไทยสเปคเนี่ยเขาจะปรับขึ้นหรือเปล่าว่าเฮ้ยทำให้มันวิ่งได้ไกลขึ้นตอบโจทย์คนไทยมากขึ้นก็ต้องมาลองติดตามกันก็สรุปนะฮะสำหรับงานเปิดตัวเจ้าตัวรถใหม่ของทางค่าย Great Wall Motor ที่ไปจัดงานเปิดจริงนะฮะเอาเป็นว่าผมสรุปเป็นส่วนๆแล้วกันนะอย่างส่วนแรกนะก็จะเห็นว่า Great Wall Motor เขาก็โชว์ให้เราเห็นแล้วว่าวันนี้รถของเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีล้ำขนาดไหนอันนี้ก็ต้องมารอดูว่าถ้าเอามาผลิตบ้านเราหรือมาทำ R&D บ้านเราเนี่ยจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาด้วยหรือเปล่านะถ้าได้จะดีมากนะครับบ้านเราก็ได้เรียนรู้เนาะแล้วก็ได้ใช้ของดีๆนะฮะอย่าไปกักเลยฮะไหนๆจะเข้ามาทำตลาดแล้วทำให้เต็มที่เลยจัดให้เต็มนะผมว่าคนพร้อมจะเทใจเพราะคนไม่ได้ติดแบรนด์แบบเมื่อก่อนแล้วนะถ้ามันคุ้มค่าถูกกว่าหรือราคาเท่ากันและเทคโนโลยีมันดีกว่าเยอะเนี่ยคนก็พร้อมจะเปลี่ยนใจได้ง่ายอันที่2นะครับก็เรื่องของแบรนด์นะครับเพราะวันนี้ต้องบอกว่า Great Wall Motor เองเนี่ยก็จะเป็นค่ายที่บ่งบอกความเป็นจีนค่อนข้างชัดเจนเนาะฉะนั้นความเชื่อใจที่มีต่อแบรนด์เนี่ยมันต้องสลัดภาพของเดิมของเก่าออกไปให้ได้นะฮะมันต้องเปลี่ยนจากคำว่ายี้อ่ะแบบเห็นของจีนแล้วยี้แล้วมันต้องเป็นว้าวแบบเฮ้ยจีนมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วคนมันจะแบบโอ้โหมองภาพจีนแบบพลิกไปได้นะเพราะ first impression หรือการพบกันหรือรักครั้งแรกเนี่ยสำคัญนะฮะถ้าคิดจะมาเปิดตัวเมืองไทยต้องจัดเต็มออปชันที่ให้มาต้องจัดเต็มนะครับราคาพอๆกับค่ายญี่ปุ่นแต่ออปชันมาจัดเต็มนะฮะเทคโนโลยีอย่างล้ำเนี่ยผมเชื่อว่าคนแม่งซื้อนะเพราะสไตล์ค่ายญี่ปุ่นก็จะซอยรุ่นซอยออปชันกักไปเรื่อยๆมันต้องเป็นคอนเซปต์นะฮะผมให้3คำแล้วกันก็คือฉีกฉีกออกไปเลยนะให้ภาพลักษณ์มันฉีกออกไปนะล้ำนะฮะด้วยเทคโนโลยีนะองค์ประกอบการใช้งานที่มันครบกันนะที่แบบคาดไม่ถึงเนาะว่าเฮ้ยจีนมันล้ำได้ขนาดนี้นะแล้วก็ปล้ำง่ายนะครับ ก็คือแบบใจปล้ำหน่อยนะแบบกล้าให้กล้าจ่ายหน่อยนะจ่ายหนักๆหน่อยนะออปชั่นนะฉะนั้นผมมองว่าอันเนี้ย3คำเนี่ยน่าจะไปปรับได้เนาะแล้วเรื่องของบริการหลังการขายอันเนี้ยก็สำคัญนะถ้าวันนี้ค่ายเชฟโรเลตเขาไม่ได้ทำตลาดแล้วก็ลองไปคุยผมมองว่าถ้าเห็นแบรนด์หรือเห็นศูนย์บริการ บ่อยๆนะระหว่างที่รอรถที่จะผลิตจากโรงงานเนี่ยก็ไปทำให้ขึ้นป้ายให้เขาเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเข้ามาแล้วนะเว้ยนี่เริ่มเห็นศูนย์และเริ่มมีอะไรศูนย์บริการมาเนี่ยอันนี้ก็สร้างความน่าเชื่อถือได้นะและที่สำคัญการตลาดนะอยากให้ทำโรดโชว์ให้คนเข้าไปลองไปสัมผัสจริงๆเนาะมันต้องอาศัยความเชื่อใจนะยิ่งถ้าคุณมั่นใจว่าของคุณดีจริงอ่ะเปิดรถโชว์เลยให้คนไปลองไปขับลองจัดอีเวนต์บ่อยๆนะผมเชื่อว่าอันนี้แหละมันจะทำให้คนสัมผัสจริงและเกิดการบอกต่อได้ง่ายนะฮะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ทำมาบอกเล่านะสำหรับ Great Wall ที่ผมก็ไม่ได้เชียร์นะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันมีของที่ดีกว่าคนที่ใช้หรือคนที่จ่ายตังค์หรือผู้บริโภคอย่างเรามันควรมีสิทธิ์ได้เลือกเนาะไม่ใช่ผูกขาดด้วยแบรนด์ค่ายประเทศไหนประเทศหนึ่งเนาะผมว่าไม่อยากได้อย่างนั้นนะอยากให้เรามีทางเลือกเยอะๆนะฮะใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับหรือถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรอัปเดตนะก็จะมาเล่าให้ฟังนะติดตามชมและพบกันในคลิปหน้านะครับ